มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุ้นเป็นเศรษฐีรับครึ่งปีหลังนะคะ รวมเลขลุงตู่ เลขชัชชาติ บังเอิญตรงกัน เอาแล้วไง ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ไอ้ไข่ เลขวัดพระครู 18 ล้าน และเลขคนดังค่ะ เลขเด็ดดวงใครดวงมันนะคะ 16 มิถุนายน 2565 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกผลรางวัลเป็นวันแห่งความหวังของเหล่านักเสี่ยงโชค ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะคะ พบว่ามีเลขเด็ด เลขดัง เซียนหวยแห่ลุ้นงวดนี้ค่ะ เลขนายกนะคะ เลขรถที่ภูเก็ต 9898 เลขรถนายกไปสกล 1 ขอไข่สอเสือ 2605 เลขผู้ว่าชัชชาติพายเรือเก็บขยะ เรือคายักสีแดงหมายเลข 05 เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2565 เลขครูบาศรีวิชัยครบรอบ 144 ชาตกาล เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2565 หวยปฏิทินนะคะ 726 แล้วก็ 258 ค่ะ เลขพุ่มพวงเสียชีวิตครบรอบ 30 ปีวันที่ 13 มิถุนายน 2535 หากว่ามีชีวิตอยู่จะอายุ 61 ปี เกิดพ.ศ. 2504 ลูกเพชรอายุ 35 ปี ล้วงไหเลขเด็ด ได้เลข 46 เลขไกรสอนอายุ 65 ปี จุดธูปไหว้อธิษฐานบอกกล่าวพุ่มพวงที่วัดทับกระดาน ขอให้โชคให้ลาภ แล้วก็เขย่าเซียมซีได้เลข 6 8 และ 5 ค่ะ เลขสลักจิตดวงจันทร์น้องสาวพุ่มพวงเซียมซีได้เลข 0 และ 6 นะคะ เลขแม่น้ำหนึ่งฝัน 0 06 09 69 และก็ 069 เลขเจนุก 50 80 และ 250 ค่ะ เลขเจ๊ฟองเบียร์ 25 51 56 57 และ 925 เลขอ่างน้ำมนต์เจ้าสัวหยดน้ำตาเทียนลอยจับกลุ่มกัน เลข 341 และ 509 2 เลขขันน้ำมนต์บนพระใหญ่ 15 ค่ำเดือน 6 ที่ลานบวงสรวงเกาะคำชะโนด เลข 2 เลข 0 แล้วก็เลข 7 และ 675 ค่ะ เลขอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่วัดโบสถ์ราชศรัทธา 957 แล้วก็ 56 ค่ะ ไอ้ไข่กุมารเทพไข่ภายในศาลาไอ้ไข่วัดโสมนัสตุ้มท่า 092 392 และ 484 ค่ะ เลขหางประทัดนักร้องหนุ่มปราโมทวิเลปนะจุดถวายท้าวเวสสุวรรณที่วัดสว่างอารมณ์ 224 แล้วก็ 75 เลขธูปบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณวัดดังพระครูถูกหวย 18 ล้านนครพนม พบเลข 2 ตัว 67 ตี 6 กลับหัวคือ 97 โดยพระครูไก่คอยเช็ดกวาดปัดถูทำความสะอาด และถูกรางวัลที่ 1 เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 3 ใบรับไป 18 ล้าน สำหรับเลขคนดังเลขปาวลี ตีชัยรงค์สักการะพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานเรียกเซยมซีนะคะได้ 60 แล้วก็ 06 ค่ะ เลขมนต์สิทธิ์นะคะ เสี่ยงเซียมซีหุ่นขี้ผึ้งพี่พึ่งที่ 13 ได้เลข 722 นะคะโชว์ลอตเตอรี่เลขท้าย 1991 45 13 26 33 29 38 และ 93 เลขรถป้ายแดงดิวอริสรา 5555 ค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ